คุณผู้ชมคะในช่วงนะคะปลายเดือนกุมภาพันธ์ต่อต้นเดือนมีนาคมอย่างนี้ทุกปีนะคะจะมีงานใหญ่ที่อ่างทองที่เขาจะจัดขึ้นนะคะกับงานนะคะของดีเมืองอ่างทองปีนี้ครบรอบหนึ่งร้อยสิบหกปีแล้วนะคะต้องบอกคุณผู้ชมว่าในช่วงนี้ตั้งใจฟังกันดีๆนะคะเพราะว่าหลังจากนี้จะมีของรางวัลแจกให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะกับคำถามที่ง่ายมากๆเลยนะคะมาพูดถึงงานนะคะของดีเมืองอ่างทองครบหนึ่งร้อยสิบหกปีปีนี้มีอะไรบ้างนะคะเราจะได้พูดคุยกับแขกรับเชิญนะคะคุณเบญจวรรณ พาละหารรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมกับนี่นะคะคณะจากจังหวัดอ่างทองมากันหมดเลยนะคะสวัสดีค่
โอ้สวัสดีด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
เอาไป
นะคะสวัสดีทุกท่านนะ
เอาไปด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ
คะ แต่ขอต้อนรับนะคะโอ้โห ขนของมาเยอะมาก
มาเยอะมากเลยนะครับแรกทีเดียวครับผมเรียนถามท่านรองผู้ว่านิดหนึ่งนะครับว่า
อืม
คนไทยก็รู้จักจังหวัดอ่างทองว่ามีของดีจำนวนมากมายอยากให้ท่านเล่าถึงที่มาของจังหวัดอ่างทองสักนิดหนึ่ง ว่าความสำคัญของอ่างทองในเชิงประวัติศาสตร์และในปัจจุบันนี้มีอะไรบ้างครับท่าน
ค่ะ จังหวัดอ่างทองเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญนะคะ แล้วก็มีความเก่าแก่นะคะ ก็คือที่จริงแล้วเนี่ยไม่ไม่ใช่แค่ร้อยสิบหกปีนะคะแต่เป็นแต่เพียงที่ว่ามีการจัดตั้ง
ครับ
ชื่อชื่อว่าเป็นจังหวัดอ่างทอง ครบร้อยสิบหกปี แต่ว่าความเก่าแก่นี่มีมานานมากกว่านั้นค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะที่วันนี้จะได้พูดคุยกับเราด้วยนะคะคุณนงลักษณ์เกตเวชสุริยานะคะเกษตรและสหกรณ์จังหวัดด้วยนะคะต้องสวัสดีด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเห็นของเยอะๆแบบนี้อยากจะรู้แล้วนะคะว่ากิจกรรมอะไรบ้างคะที่จะมีในงานหนึ่งร้อยสิบหกปีของดีเมืองอ่างทองคะ
กิจกรรมที่สำคัญนะคะ มีหลายๆอย่างค่ะ เพราะว่าอ่างทองเป็นทั้งเมืองเกษตรกรรมนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ทางด้านผลิตภัณฑ์โอท็อปอะไรต่างๆเยอะมากนะคะ ในส่วนของการจัดการประกวดนะคะ มีทั้งการจัดประกวดพืชผักผลไม้นะคะ แล้วก็
อืม
มีในเรื่องของการประกวดในเรื่องหัตถศิลป์ต่างๆ เพราะของเราเนี่ยจะมีความสำคัญนะคะที่ว่าเรามีการจักสานที่สวยงามไม่ว่าจะเป็นจักสานหวายหรือจักสานไม้ไผ่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการประกวด ในเรื่องของ ในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับครั้งนี้มีการแข่งขันมีการแข่งขันอะไรบ้างครับในครั้งนี้ที่ว่าถึง
อ๋อ ก็มีสิ่งที่สำคัญนะคะ ก็จะมีในเรื่องของมหกรรมแข่งขันกินกุ้งใหญ่อะค่ะ
กินกุ้งใหญ่
โอ้โหอันนี้ชอบมาก
ค่ะ แล้ว
อยาก
เลย
ก็
ไปเลยครับ
อยากจะไปแข่งขันด้วย
ไข่นกกระทาด้วยค่ะ วันนี้เรามีไข่นกกระทาของอเนกฟาร์มนะคะ
ครับ
ค่ะ
มาแล้วก็
อันนี้นะครับ
ค่ะแล้วก็มีการคัดไข่นะคะวันนี้เรามีไข่มานะคะ
ครับ ยกด้วยนะครับวับ
การคัดไข่ด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีการแข่งขัน ในเรื่องของแม่ไม้มวยไทยก็ด้วยค่ะ
ครับ
อืม
โอ้ยเช่นน้องๆสองคนนี้นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
มาเขาด้วยแข่งขันนี่คือเอาน้องๆมาโชว์ศิลปะหรือหรือโชว์อะไรบ้างครับน้องอย่าต่อยพี่นะ
ค่ะ ค่ะก็ก็มีทั้งในเรื่องของเอ่อเพื่อเพื่อดำรงไว้ถึงศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะในเรื่องของศิลปะไทยนะคะ
ค่ะ
ครับ
อืมอันนี้อยากให้พูดถึงไข่นกกระทาสักนิดนึงเพราะว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวอ่างทองเลยว่าไข่นกกระทาเนี่ยเราส่งออกมากที่สุดในอาเซียนเลยเหรอคะท่านรองคะ
ค่ะ ค่ะ ก็แหล่งผลิตใหญ่นี่จะอยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญนะคะก็เป็นของอเนกฟาร์ม
ค่ะ
ครับ
ซึ่งไข่นกกระทาเนี่ยนะคะก็จะมีคุณภาพที่ดีแล้วก็เคยไปออกร้านที่ดูไบนะคะกับที่มอสโกมาแล้วนะคะแล้วก็ได้รับความชื่นชื่นชอบจากชาวต่างประเทศค่ะค่ะ
อ๋อ ค่ะ นะคะคือถ้าเกิดว่าฮ่องกงเขาขายเป่าฮื้อใส่กระป๋องของไทยแล้วก็ส่งไข่นกกระทาออกไปขายได้
ค่ะ อ่า ค่ะ
อ่า
เหมือนกัน
ภาษาฝรั่งผมเพิ่งทราบนะครับว่าไข่นกกระทาเขาเรียกว่า quail eggs
อ่าใช่
ในภาษาอังกฤษยามเช้านะ
ใช่
ค่ะนะคะแล้วก็ยังมีการมาแปรรูปนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเห็นด้านหลังมีน้องสวยๆนะคะใส่ชุดไทยนะคะมาอันนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่มีขึ้นในงานด้วยไหมคะท่าน
เราต้องไปยืนขนาบ
ค่ะใช่ค่ะวันนี้เป็นน้องๆจากนักศึกษาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองค่ะซึ่งในวันในพิธีเปิดเนี่ยทางน้องๆนาฏศิลป์ก็จะมีการแสดงนะคะการรำต่างๆและสิ่งที่สำคัญคือในในกิจกรรมของจังหวัดอ่างทองที่ที่จัดงานนี้นะคะจะมีการเดินแบบผ้าไทยนะคะ
รองคะ ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งจะเป็นการดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของไทยนะคะในการใส่ชุดผ้าไทยนะคะ
ค่ะ
ครับท่านรองครับอีกส่วนหนึ่งคนอาจจะรู้จักว่าจังหวัดอ่างทองอยู่ระหว่างสิงห์บุรีกับอยุธยาแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญมีที่ไหนบ้างครับ
อ๋อแหล่งท่องเที่ยวเรามีมากค่ะทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้วก็ทางด้านศาสนานะคะ
ค่ะ
มีวัดที่สำคัญต่างๆอย่างวัดป่าโมกนะคะวัดพระนอนวัดป่าโมกวัดชโยนะคะสมเด็จพระสมเด็จเกศชโยนะคะ
ครับ
อืม
นะคะแล้วก็ วัดขุนอินทประมูลนะคะวัดวัดพระนอนนะคะวัดพระนอนขุนอินนะคะซึ่งจะเป็นพระนอนกลางแจ้งที่ยาวที่สุดนะคะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อีกสองกิจกรรมที่ทิพย์ชอบมากๆอันหนึ่งคือธรรมทัศนาจรอีกอันคือมีการประกวดพระเครื่องด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
อ่าอันนี้รายละเอียดเป็นยังไงคะ
ก็ ในพื้นภาคภาคกลางนะคะจังหวัดอ่างทองก็มีความสำคัญเรื่องพระเครื่องนะคะ
ค่ะ
ก็ในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี่ค่ะจะมีการประกวดพระเครื่องอยู่สองวันนะคะ
อืม
ก็เชิญนะคะทั้งประเทศเลยค่ะ
เซียนพระทั้งหลาย
เซียนพระมาได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โหนอกจากนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับในงานในครั้งนี้เราทราบไฮไลท์แล้วเอ๊ะจัดกันเมื่อไหร่ที่ไหนเป็นจุดเริ่มต้นเราจะเดินทางกันไปยังไงนะครับ
อ๋อค่ะก็ในส่วนของนอกนอกจากในเรื่องของการประกวดพระเครื่องนะคะเรายังมีงานที่สำคัญอีกอันคือการจัดแรลลี่นะคะก็คือการจัดแรลลี่เนี่ยจะโดยจัดโดยสำนักงานการท่องเที่ยวของจังหวัดอ่างทองนะคะ
ค่ะ
ก็จะเริ่มจะจัดในวันที่สามมีนาคมก็จะเริ่มสตาร์ทจาก สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะที่กรุงเทพที่ราชดำเนิน
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็จะมาตามเส้นทางสายกรุงเทพอ่างทองก็จะแวะตั้งแต่อุทยานสวรรค์นะคะหนองเจ็ดเส้นอ่างทองซึ่งเป็นโครงการของมูลนิธิชัยพัฒนานะคะซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญแล้วเสร็จแล้วก็จะแวะยังสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์กับ วัดสำคัญต่างๆนะคะ
ค่ะ
ครับมีอีกส่วนนะครับที่เห็นเยอะแยะไปหมดเลยคือเรื่องผักผลไม้ครับ
โอ้โห ใหญ่ๆอยู่ทั้งนั้นเลยฟักทอง
คุณนงรักษ์กระดิกผอ.ไกรสอนครับในส่วนนี้ความสำคัญเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ค่ะ คุณนงรักค่ะ
ก็ เออในในส่วนผลไม้ของเรานะคะเรามีโครงการพระราชดำริ
ครับ
หนองละหารจีนสีบัวทองนะคะก็จะผลิตผักผลไม้ปลอดสารพิษมาขายในจังหวัดอ่างทองแล้วจังหวัดใกล้เคียงหรือผู้ท่องเที่ยวมาเที่ยว
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ที่เห็นเนี่ยขนาดเนี่ยมันใหญ่มากกว่าปกตินี่คือไงคะ อันนี้ประกวดประกวดด้วยหรือเปล่าคะหรือว่า
อันนี้ก็เป็นโครงการในมูลนิธิชัยพัฒนาค่ะ
สิ่งสิ่งนี้คืออะไรครับเนี่ย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
โอ้
ก็
มีทั้ง
โหเฮ้
ค่ะ
ฟัก
ฟักทอง
ค่ะ
ฟักทองแล้วก็น้ำเต้า
บวบ น้ำเต้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ใหญ่มาก
อยากอยากจะเรียนว่า
ค่ะ
ค่ะ
จังหวัดอ่างทองเนี่ยมีโครงการฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริใน
ค่ะ
ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะเรามีทั้งทั้งสองฟาร์มตัวอย่างซึ่งเป็นแหล่งผลิตพืชผักปลอดสารพิษที่สำคัญมากค่ะ
ค่ะ ค่ะอีกหนึ่งส่วนไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะข้างหน้าทิปนี่นะคะ
ค่ะ
ต้นชวนชมสีแดงสวยมากๆ ต้นใหญ่มากๆ นี่คืออะไรคะ เป็นต้นไม้ที่มีความพิเศษนะ เพราะว่าโอ้โหต้นใหญ่จริงๆ
ค่ะ อันนี้ปลูกในจังหวัดอ่างทองนะคะโดยชมรมไม้ดอกของจังหวัดอ่างทองนะคะซึ่งในวันวันในช่วงของงานนี้ค่ะจะมีการประกวดต้นชมชวนชม
ค่ะ
ซึ่งเรารับสมัครจากทั่วประเทศค่ะ
ครับ
แล้วก็ปีที่แล้วนี่ก็มีเรียกว่ามีผู้นำเข้าประกวดเยอะมากอันนี้น้องๆจากทางชมรมค่ะ ได้ได้ปลูกกันเองนะคะฮะ
ค่ะเห็นว่าต้นละเป็นแสนเลยถ้าซื้อต้นนี้
ก็ค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาใช้ความพยายามมากค่ะแล้วก็ออกมาสวยงามค่ะ
ชวนชมที่บ้านหนูแค่หนึ่งในสิบของไซส์นี้ค่ะ
ค่ะ
นะ
อันนี้อันนี้เป็นแสนเลยนะครับ
ค่ะ
พูดถึงแล้วเนี่ยนะครับเมื่อสักครู่เราพูดถึงต้นละ
ค่ะ
มะม่วงครับลูกเริ่มเลย
อ๋อค่ะ
อืม
นะครับอันนี้ถือว่าเป็นความสำคัญยังไงของจังหวัดอ่างทองมั้งครับ
ก็ตอนนี้นะคะมะม่วงของเราเนี่ยอย่างมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนี่ย
ครับผมเรียกน้ำดอกไม้สีทองนะครับ
ส่งไปทาง ส่งไปทางญี่ปุ่นแล้วก็จีน
ครับ
แล้วก็ทางชาวต่างประเทศนี่ก็มาดูงานที่สวนกันเยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะฮะ
อืมค่ะอีกหนึ่งส่วนที่พี่อยากจะให้น้องสองคนนี้ได้โชว์สักนิดนึงนะคะตอนนี้ยืนใกล้จะแข็งทื่อแล้วนะลูกสองคน
ฮะ
เมื่อยไหมเมื่อยไหมหนู
ไหนเวลาวันโชว์จริงๆนี่จะมีอะไรโชว์กับผู้ชมที่เขาจะไปเยี่ยมที่อ่างทองบ้างไหมครับ ทั้งสองคนหรือว่าหนูจะทำท่านี้ตลอดเลย นะมีเป็นอ่ะ
เอาน้องเมื่อยไหมเมื่อยไหม
พูดคุยหน่อย
ครับ
นะคะ
แสดงว่าเมื่อยละ
ไหนวันโชว์วันโชว์จะได้โชว์อะไรลูก
แม่ไม้มวยไทยแล้ว
อ่า
อ๋อการไหว้
โชว์
อ่
ครู
ให้ดูสักนิดนึงได้ไหมสองคนว่าจะมีอะไรอ่ะมาดู
า
อ้าวเชิญเลยหนุ่มน้อย
ฝั่งนี้นะฝั่งนี้เดี๋ยวโชว์สักนิดนึง นี่เดี๋ยวดู แม่ไม้มวยไทย
ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ไทยอย่างหนึ่งนะครับ
เพราะว่า เราเราเราดำรงไว้ที่ศิลปะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็เวลาที่เราพูดถึงมวยไทยจังหวัดอ่างทองมีความผูกพันอะไรกับศิลปวัฒนธรรมส่วนนี้เป็นพิเศษไหมครับ
อืม
ก็ก็คือ ในในภาคภาคกลางทั้งหมดเนี่ยค่ะก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยศิลปะโดยเฉพาะการรำมวยเนี่ยนะคะก็อยู่ในทางภาคกลาง
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในของจังหวัดเรามีโรงเรียนกีฬาค่ะอันนี้เป็นน้องๆจากโรงเรียนกีฬาค่ะ
อืม
ครับ
ซึ่งเราจะดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมเอกลักษณ์ตัวนี้ไว้ด้วย
ครับ
คือถ้าเราไม่ช่วยกันรักษาไว้ในอีกหน่อยเราจะไม่เห็นแล้วว่าลูกหลานไทยเนี่ยจะสามารถรำมวยไทยแบบนี้ได้นะคะ
ค่ะ อ่า
แต่ว่าอันนี้เนี่ยตัวเล็กๆเองนะคะ
ค่ะ
น่าจะอายุประมาณสักสิบขวบ
ค่ะ
แต่ว่าเราฝึกให้เขาได้รู้จักนะคะกับกับวัฒนธรรมไทยนะคะ แล้วก็ช่วยกันสืบสานต่อไปด้วย อันนี้เราจะได้เห็นในงานด้วยใช่ไหมคะ
เห็นในงานค่ะและมีการประกวดด้วยค่ะ
โอ
ครับ
เพื่อให้เด็กๆเยาวชนเนี่ยเขายังคงรักษาสืบทอดในค่ะศิลปะนี้ไว้ค่ะ
้ ค่ะ
ครับมาเห็นเด็กๆนะครับกล้าเป็นมัดเลยเหมือนกันนะครับอีกส่วนหนึ่งไม่พูดไม่ได้แล้วอู่ข้าวอู่น้ำครับ
ค่ะ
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 ข้าวหอมนิลครับของที่นี่มีจุดเด่นยังไงบ้างครับ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวให้ท่านนงรัก
ท่านน้องรักเชิญเลยครับข้าวหอมนิลครับจุดเด่นของข้าวหอมนิลที่อ่างทองนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
คือเราจะให้นักเรียนเนี่ยนะคะ ปลูกข้าวหอมนิล
ครับ
เป็นโรงเรียนชุมชน
ให้นักเรียนปลูกเลย
ให้นักเรียนปลูกมีทั้งหมดที่เข้าโครงการอยู่
อ๋อ
สิบสองโรงเรียน
สิบสองโรงเรียนด้วยกัน
มีโรงเรียนต้นแบบอยู่หนึ่งโรงเรียน
ครับนักเรียนที่ว่านี่อายุประมาณสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็มีระดับมัธยม
ออกมัธยมเลย
และระดับประถม
ให้เขาได้ใกล้ชิดกับเกษตรกรรมในบ้านเราด้วย
ค่ะค่ะคือปลูกจิตสำนึก
ครับ
ซึ่งเด็กไทยเดี๋ยวนี้ก็บางทีจะไปไอทีมาใช่ค่ะ
ห่างไกลละ
ค่ะ
กินอย่างเดียวละไม่รู้ปลูกไงละ
ค่ะค่ะค่ะ ก็เลยปลูกข้าวหอมนิล
นะคะ
นะครับ
ในจังหวัดอ่างทอง แล้วก็ จำหน่าย
จำหน่ายด้วย
ทั่วไปค่ะ
ครับ
ค่ะอ้าวมาถึงนะคะเมื่อช่วงต้นนะคะที่เรียนคุณผู้ชมนะคะว่ามีของรางวัลที่จะแจกให้สำหรับคำถามนะคะคำถามง่ายมากๆคุยกันมาเนี่ยนะคะเมืองอ่างทองปีนี้ครบรอบกี่ปีแล้วนะคะใบ้ให้ว่าร้อยปีขึ้นไปนะคะของรางวัลมีอะไรคะพี่วิทย์คะ
นี่ก็คือเสื้อชาววังนี้นะครับเสื้อตุ๊กตาชาววัง
เสื้อตุ๊กตาชาววังนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
นะครับ
มีตุ๊กตาชาววังอยู่ข้างใน
เราก็มีนาง
เป็น
นะพี่
แบบสองท่านอยู่แล้ว
เป็นโครงการศิลปาชีพค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราแจกให้
อันนี้มีทั้งของผู้หญิงและก็ผู้ชายใช่ไหมครับท่านรองครับ
คือ คือที่เอ่ออำเภอป่าโมกนี่ค่ะเรามีโครงการศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีการสอนเอ่อปั้นตุ๊กตาชาววังแล้วก็มีการจำหน่ายด้วยวันนี้เรามีตุ๊กตาชาววังเล็กๆมาให้ดูด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
นะคะอ่ะ
ก็ถือก็ถือเป็นไฮไลท์ไปด้วยนะครับนี่มีกี่รางวัลครับคุณทิพย์ครับอันนี้
ค่ะค่ะ
อันนี้เราแจกทั้งหมดนะคะห้าตัวนะคะแล้วก็ยังมีบัตร
ห้าตัวด้วยกัน
วี ไอ พี Rally อีกสามรางวัลด้วยกันนะคะ เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะ สี่แปดสองห้าหกสองหก สี่แปดสองห้าหกสองหก นะคะคำถามง่ายๆว่าเมืองอ่างทองปีนี้ครบรอบกี่ปีแล้วนะคะหนึ่งร้อยปีขึ้นไปร้อยเท่าไหร่นะเมื่อสักครู่เราพูดไปตั้งแต่ต้นรายการนะคะ
แบบมีใบให้ด้วย นะครับนั่นนั่นแหละครับก็เป็น
ค่ะ
ภาพรวมนะครับสำหรับแรลลี่นะครับก็มีสามใบด้วยกัน
ค่ะ อยากให้ท่านรองผู้ว่าได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะไปเที่ยวงานของดีเมืองอ่างทองไปได้วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
นะครับ
ค่ะงานงานของดีเมืองอ่างทองนะคะจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์จนถึง วันที่ สี่ มีนาคมค่ะก็เชิญชวนนะคะท่าน ทุกทั่วๆนะคะทุกๆท่านนะคะได้ได้เชิญไปที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
ค่ะนะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะท่านรองผู้ว่านะคะ แล้วก็
คุณองค์และทุกท่านเลยนะครับ
คณะนะคะจากจังหวัดอ่างทองทุกๆท่านด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบพระคุณค่ะ
คะ
ครับ
ค่ะนะคะ
เอาละครับช่วงนี้เราก็พักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามทิศทางข่าวสำหรับวันนี้กันครับ
ค่ะ